และตอนนี้นะคะคุณผู้ฟังคะอันดับที่หนึ่งของเราค่ะบ่ต้องอ้อนวอนจากศาล สานศิลป์นะคะสิบอันดับเพลงดัง เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยนะแฟนๆขอมาเยอะมากๆนะคะแล้วก็สำหรับวันเสาร์นี้ก็อยู่ที่อันดับที่หนึ่งค่ะแล้ววันนี้เราก็ไม่รอช้านะไปคว้าตัวศาล สานศิลป์มาคุยกันเลยนะคะในช่วงแชทชาร์ตโชว์ที่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยสวัสดีค่ะพี่ศาล
สวัสดีครับ สวัสดีเจออยด้วยครับ สวัสดีครับ
ค่ะนะคะเสียงพี่ศาล สานศิลป์นี่คือร้องเพลงดีมากแต่ว่าเสียงพูดเนี่ยทำไมเสียงหล่อจังเลยอะคะ
<laughs> อาจจะดัดเสียงครับ
<laughs> ทำไมเสียงมีความหล่อมากๆนี่เป็นพระเอกละครวิทยุได้เลยนะคะเนี่ย
ต้องใช้เสียงเป็นหลักครับ
เออนะคะยินดีด้วยนะคะกับบ่ต้องอ้อนวอนที่อยู่ในอันดับที่หนึ่งของ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะพี่ตั้งแต่รู้ว่าเพลงเข้าชาร์ตก็เห็นพี่เนี่ยช่วยแชร์สิบอันดับเพลงดังไปที่ Facebook ตัวเองตลอดเลย
โอ้ตั้งแต่รู้ว่าเพลงเข้าชาร์ตตั้งแต่อ่าเข้าไปตั้งแต่อันดับ
อันดับ
อ่าอันดับ
อันดับสิบอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ
อันดับ ใช่ครับขึ้นขึ้นไปอันดับสิบแรกก็เริ่มแชร์เลยครับ เพราะว่า
ค่ะ
เราเพลงเราเนี่ยห่างหายจากจากชาร์ตอันดับเพลงฮิตเพลงดังเนี่ยนานมากๆ หลังจาก
อืม
ขอบใจเด้อนี่ประมาณสองปีครับดีเจออยครับ
ค่ะ ค่ะตั้งแต่โควิดอะเนาะที่แบบมันก็บางทีมันก็ห่างๆไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนๆครับแฟนๆเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยทุกคนทุกๆสายที่ขอเพลงกันเข้ามาด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ดีใจอยู่แล้วครับ
อื
ยิ่งยิ่งแบบ
ม
แค่รู้ว่าติดชาร์ตนี่ก็ดีใจแล้วทีนี้พอรู้ว่ายิ่งขึ้นอันดับหนึ่งนี่ก็ยิ่งแบบ
ค่ะ อืม
ยิ่งปลื้มใจไปกันใหญ่เลยครับทีนี้
ค่ะนะคะทีนี้เย็นนี้เราจะไปฉลองหมูกระทะกันที่ไหนดีคะพี่
<laughs> อันนี้เพิ่มเพิ่มน้ำหนักกัน
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้พี่สารนี่อยู่ที่จังหวัดไหนคะ
ตอนนี้อยู่ที่ขอนแก่นครับ
อ๋ออยู่ขอนแก่นนะคะก็เอ่อมีงงมีงานเราก็ค่อยเดินทางไปแต่ว่าคืออยู่ประจำก็คือที่จังหวัดขอนแก่นหรือเปล่าคะ
อ่าไม่ครับ ประจำก็อยู่อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูครับ
อ๋อ
ก็อาจจะเที่ยวไปกรุงเทพบ้างศรีสะเกษบ้างคือเดินทางตลอดครับ
อืม อ๋อนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นชีวิตในช่วงโควิด สิบเก้า ก็ต้องปรับตัวกันไปก็ดูแลสุขภาพเต็มที่ด้วยถูกไหมคะ
ครับผม
เนาะนะคะนอกจากเพลงบ่ต้องอ้อนวอนเนี่ยอยู่ที่อันดับที่หนึ่งของสิบอันดับเพลงดังแล้วเนี่ยเพลงนี้ยอดวิวในยูทูบบอกเลยว่าดีงามมากๆด้วย
ครับ ตอนนี้ล่าสุดก็ประมาณสี่ล้านปลายๆครับ เกือบจะเข้าห้าล้านวิวแล้วครับ
วันนี้ล่ะค่ะห้าล้านกว่าแน่นอนนะคะเออ <laughs> นะคะ
ก็ฝากแฟนๆลูกทุ่งรักไทยด้วยนะครับ นอกจากจะฟังขอฟังจากทางคลื่นแล้ว
ค่ะ
ช่วงเวลาว่างๆก็เข้า YouTube ฟังด้วยก็ได้ครับผม
อืม นี่ แบบหลายคนชื่นชมว่าเนื้อเรื่องของเพลงนี้ก็แบบน่าดูด้วยนะคะเนื้อเรื่องของเพลงบ่ต้องอ้อนวอนนี่แหละค่ะ
ครับอ่าส่วนตัวเนื้อเรื่องนี้เป็นเป็นเนื้อเรื่องในเส้นเรื่องของภาพยนตร์ไทบ้านเดอะซีรีส์นะครับ
ค่ะ
เป็นตัวละครของมืดกับหัวหน้าห้องคือน้องแก้ม
อืม ค่ะ ค่ะ นะคะ
คือเขาเรื่องราวก็จะประมาณว่าอ่าผู้ชายโดนผู้หญิงบอกเลิกไปหรือว่าทิ้งเราไปแล้ว บอกว่าคนอื่นน่ะดีกว่าด้วยเหตุผลนี้ครับ
ค่ะ อืม
แล้ววันหนึ่งเขาก็กลับมามาฟูมฟายมาบอกว่าอ่าเขาผิดไปแล้วอยากกลับมาคืนดีอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ เออ นะคะ ถ้าถามพี่ศาล สานศิลป์ว่าชีวิตจริงของพี่เนี่ย ระหว่างบ่ต้องอ้อนวอนกับขอบใจเด้อ พี่หนักไปทางเพลงไหนมากกว่ากันคะ
ขอบใจเด้อแน่นอนครับ
<laughs> แหม บ่ต้องอ้อนวอนนี่ดูหล่อเหมือนกันนะ ดูหล่อ อุ๊ย อืม อย่ามาอ้อนวอนฉัน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มันอาจจะเป็นคำพูดของคนที่ปากแข็งก็ได้ครับเหมือนว่า
อืม อ๋อ
เราคือเราก็อยากจะกลับไปแหละ แต่ว่าเรากลับมองย้อนย้อนกลับไปเขาก็ทำเราเจ็บมานะ
ค่ะ
เราอาจจะพูดตัดบทไปว่าเออจะเหมือนเนื้อร้องที่บอกว่าไอ้บ่ได้ฮักเจ้าแล้วตอนนั้นคือตัดบทไปเลยว่าฉันไม่ได้รักเธอแล้วนะ
อืม อืม ค่ะ อืม
แต่ในใจอาจจะเจ็บอยู่ก็ได้
เป็นไปได้ เป็นไปได้เลยนะ เพลงนี้ลึกซึ้งมากๆเลย เป็นงานเขียนของปรีชา ปัดภัยด้วย ซึ่ง อ่า พี่ศาล สานศิลป์กับพี่ปรีชานี่ก็คือค่อนข้างสนิทกันด้วยนะคะ
ใช่ครับคือ
อืม
ก็มีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันตลอด แล้วก็พี่ติ๊กก็ประมาณว่าแต่งเพลงก็จะยื่นมาให้สามไกด์ลองดูอะไรครับเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเพลงไหนที่เข้าก็จะเริ่มทำ master กันครับ
อืม นะคะ ถือได้ว่าเป็นการเข้าคู่กันที่แบบว่าสุดยอดมาก เพราะว่าอย่างอาจารย์ติ๊กปรีชา ปัดภัยนี่ก็แต่งเพลงดังๆ เพลงยอดวิวส์นี่เป็นร้อยล้านรวมกันเป็นพันล้านเลยทีเดียว แล้วก็ อ่า พี่ศาล สานศิลป์นี่ก็เรื่องของเสียงนี่คือสุดยอด การร้องเพลงนี่สุดยอดอยู่แล้ว พอมาร่วมทำงานคู่กันนี่ก็โอ้โห แต่ละเพลงก็ถือว่าประสบความสำเร็จด้วยนะคะ
ครับผม
อื
ขอบคุณมากๆครับ
ม ค่ะ นะคะ ได้ยินมาว่านอกจากบ่ต้องอ้อนวอนตอนนี้ที่ยอดวิวส์กำลังดีๆแล้วเนี่ย เหมือนจะมีการปล่อย เอ็ม วี ฉลองเพลงทุกการแจ้งเตือนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อาจจะเป็นอ่าทีมงานแอบกระซิบมาว่าจะมีการทำ เอ็ม วี
ค่ะ
เอ็ม วี แต่ว่าไม่ใช่ เอ็ม วี เพลงใหม่ แต่เป็น เอ็มวีเพลงเก่า
อืม อ้อนั่นน่ะสิ
เพราะว่าตอนนี้เพลงทุกการแจ้งเตือนนี้ยอดวิวมันทะลุร้อยสิบล้านไปแล้ว
ว้าว นะคะ ร้อยสิบ ล้านวิวส์แล้วนะคะ ก็เลยมันเป็น lyric อยู่ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
อา นะคะ ทีนี้ก็จะมีการปล่อย เอ็ม วี ฉลอง จะปล่อยเมื่อไหร่อะคะ
ตอนนี้ทีมงานก็กำลังปรึกษากันอยู่ครับว่าจะจะปล่อยวันไหน เริ่มถ่ายวันไหนอะไรอย่างเงี้ยกำลังวางแผนอยู่ครับ
อืมอืม นะคะ แฟนๆก็เตรียมติดตามได้เลยนะคะ ส่วนเพลงของพี่ศาล สานศิลป์เนี่ย ในช่วงนี้ก็มีแบบออกมาตลอดเลย ก่อนหน้านี้ก็มีกอดลมใช่ไหม
ใช่ครับ ร้องคู่กับพี่ติ๊กครับ
อืม อา นะคะ แล้ว โอ้โฮ จังหวะจะโคนนี่คือดีมากเพลงนี้นะคะ แล้วก็มาบ่ต้องอ้อนวอน แล้วต่อไปเห็นมีแบบเหมือน คัฟเวอร์ อะไรอย่างงี้ มีเพลงอะไรบ้างอะคะ
ก็มี cover แล้วก็เป็นโปรเจกต์ร่วมกับทางค่ายอื่น อย่างกับข้าวสารแลนด์อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็จะมีเพลงอ่าใจตายโหงครับ
โอ้
ใจตายโหง
ชื่อเพลงนี่คือสุดยอดมากเลยนะเนี่ย
ลึกซึ้งอีกแล้วครับ
โอ้โฮ โดนเลยอะ ชื่อเพลงแต่ละเพลงนะคะ อา
ก็จะเป็นแนวเพลงช้าที่แบบที่ศาลถนัดเลยครับคือจะเป็นแนวเพลงช้าเพลงเศร้าอะไรครับ
ค่ะ เออ นะคะ แต่เห็นพี่สารร้องเพลงแบบช้า ๆ ซึ้ง ๆ เนี่ย เพราะมาก แต่ว่าอย่างแฟนแล่นแฟนเนี่ยออยก็ชอบนะ
ครับก็จังหวะสนุกก็มีก็มีบ้างครับเป็น
อื ม ๆ
ก็ไม่ใช่เป็นผู้ชายที่เศร้าอย่างเดียวก็มีแอบสนุกอยู่บ้าง
อา นะคะ ต่อไปเราจะได้เห็นพี่สารนี่คือร้องกลอนลำนะคะ
อืมก็ก็ก็คิดคิดวางแผนไว้อยู่ครับแต่ยังไม่ไม่ลงตัวสักทีแต่น่าจะน่าจะได้ฟังกันครับในหลายๆรูปแบบครับ
เออ ค่ะ อืม นะคะ ก็ต้องติดตามศาล สานศิลป์ได้เลยนะ รวมถึงเพลงของทางค่ายเซิ้งมิวสิกนะคะ ที่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยของเรา เอฟ ซี อยากจะไปติดตามพี่ศาล สานศิลป์ Facebook เล่น TikTok หรือ ไอ จี อะไรช่องทางไหนบ้างอะคะ
ก็จะมี Facebook นะครับเป็นเฟซ
ค่ะ
เฟซหลักเลยคือศาลสานศิลป์ภาษาไทยนะครับแล้วก็ช่อง
ค่ะ
YouTube ศาลสานศิลป์ Official
ค่ะ
แล้วก็ช่องของทางค่ายเซิร์งมิวสิกนะครับส่วน
ค่ะ
TikTok ก็ศาลสานศิลป์เลยครับเป็น
อืม
TikTok ก็ก็มีแบบเป็นภาพเบื้องหลังเป็นเพลง
นะคะแล้ว
cover อะไรที่เป็นไฮไลท์ให้ให้ดูกันครับใน
อา
TikTok
ติดตามได้เลยนะคะ เป็นอะไรที่สนุกสนานได้ตลอดเลยนะ สำหรับพี่ศาล สานศิลป์ มีกิจกรรมอะไรตลอด เห็นขึ้นหน้าฟีดตลอดเลยนะ แฟน ๆ นี่ก็กดไลก์กระหน่ำ เพราะว่ามี เอฟ ซี ไปติดตามที่แฟนเพจนี่เยอะมากเหมือนกันนะคะ
ครับผม
โอเค ขอบคุณมาก ๆ นะคะพี่สารขา วันนี้ที่มาคุยกันที่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ให้หายคิดถึงนะคะ เอ่อ เดี๋ยวถ้ามีคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์ก็ต้องขอเชิญพี่สารไปขึ้นเวทีนะคะ
อันนี้ไม่พลาดแน่นอนครับผม
เนาะเพราะว่าคิดถึงบรรยากาศ ว่าเราไม่ได้เจอกันแบบโควิดมาแบบ สอง ปีกว่าแล้วอะเนาะ
ใช่ครับ
<chuckles> นะคะ
คิดถึงหน้าเวทีแล้ว
เออ นะคะ ให้พี่สารส่งกำลังใจให้กับแฟน ๆ ที่ฟังอยู่ในตอนนี้ บางคนก็เริ่มจะท้อถอยแล้ว ฮึดสุดท้ายแล้วเนาะ เนาะ
ก็หวังว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆครับทุกคนก็มันผ่านมาสักสองสามปีบางคนอาจจะยังเหนื่อยอยู่แต่คิดว่าเราเราก็ยังผ่านมันมาได้ครับเราเราคิดว่ามันตอนเราตอนเนี้ยเราเราคิดว่าเราคงปรับตัวไปเรื่อยๆอาจจะเหนื่อยบ้างท้อบ้างแต่ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กันครับ
ค่ะ ค่ะ
มาขอเพลงฟังกับเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยเป็นกำลังใจให้ครับผม
ค่ะนะคะ สู้ ๆ กันทุกคนด้วยนะคะ โดยเฉพาะผลงานพี่สารนี่คือคอยติดตามได้เลยตลอดทั้งปี ไม่หายไปไหนให้เราได้ฟังเพลงเพราะ ๆ แน่นอนตลอดเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ที่วันนี้แวะมาคุยกันที่แชทชาร์ตโชว์ของเรานะคะ
ครับ
นะ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้หมูกระทะนะคะ ฉลองอันดับที่ หนึ่ง บ่ต้องอ้อนวอนค่ะ
ครับ
<chuckles> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะ และเดี๋ยวช่วงหน้านะ เรามาฟังเพลงสดบนเวทีคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์จากศาล สานศิลป์กันค่ะ ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ